โซดาผสมช็อกโกแลตนี้มันอะไรกันนะ เหมือนเอาฟองน้ำกับน้ำตาลมาระเบิดความฟินในปากหรือเปล่า บางคนบอกว่ามันแปลกสุดๆ บางคนบอกว่าชนะใจทุกแก้ว ลองนึกภาพตอนเปิดฝาขวดแรก ฟองซ่าเต็มที่เหมือนภูเขาไฟกำลังปะทุ แล้วกลิ่นช็อกโกแลตก็ทะลุเข้าไปในจมูก เหมือนดินแดนลูกกวาดยักษ์ พอได้ดื่มคำแรก เหมือนรสชาติเล่นซ่อนหากันในปาก โซดาซ่ากระจายไปทุกซอกทุกมุม ช็อกโกแลตหวานมันแทรกซึมหัวใจเหมือนการ์ตูนบู๊กำลังเล่นใหญ่ แต่ระวังนะ เมื่อฟองซ่าเริ่มบ้าคลั่ง อาจจะทำให้คอแตกได้จริง ๆ เหมือนเล่นเกมแล้วแพ้หนัก มีความรู้สึกทั้งฟินและเฟลผสมปนเป บางทีเหมือนโลกสว่างไสวจากความอร่อยจนตื่นเต้น แต่บางทีเหมือนโลกมืดมนจากความแปลกจนอยากวิ่งหนี ลองนึกดูสิว่าเรากำลังจูบกับน้ำอัดลมแล้วโดนช็อกโกแลตจู่โจม ขัดแย้งแต่ลงตัว รสชาตินี้เหมาะกับคนกล้าท้าทายใจ ใครอยากลองความบ้าบอที่ระเบิดความฟิน อัดโซดาช็อกโกแลตเข้าไปสักแก้ว แต่ถ้าคอคุณอ่อนไหว ระวังจะไม่รอดจากการระเบิดนี้นะ โซดาผสมช็อกโกแลต ระเบิดความฟินหรือความเฟล มันก็ขึ้นอยู่กับความกล้าของคุณเอง พร้อมหรือยังกับการท้าทายรสชาติสุดบ้าในขวดเดียว